เจ้า สบ เจ้า สบายดี มื้อนี้เราจะมาแนะนำสูตรจืนตั๊กแตนให้มันกรอบ เหลือง แล้วก็น่าแซ่บเนาะ สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบ่าวมิ่งแหน่เด้อ เครื่องประกอบของการจืนตั๊กแตนนี่ก็จะบ่มีหยังหลายเนาะ วัตถุดิบของเราก็คือว่า ตั๊กแตนสดๆนี่แหละเนาะ ที่หาได้จากธรรมชาติบ้านเรานี่ ไปเก็บเอาตามป่าหญ้ากลางคืนเนาะ ใช้ไฟฉายไปไต่เอา ไว้กลางเว็นมันจะเต้น นี่คือตั๊กแตนที่เราเก็บมาเนาะ ใส่บังน้ำดื่มเต็มบังน้ำดื่มประมาณขีดห้าขีดหกขีด แล้วก็ใจปีกมันงามๆล้างน้ำ น้ำมัน คะนอ แล้วก็หัวสิไคร้ใบขี้หูด กระเทียม มาจืน ก่อนอื่นเราจะต้องจืนหัวสิไคร้ใบขี้หูดนั้นก่อน หลังจากนั้นก็มาจืนตั๊กแตนตามหลัง เพื่อว่าให้มันมีกลิ่นหอมของหัวสิไคร้ใบขี้หูดผักเทียมนั้นเข้ากับตั๊กแตนเราเนาะ แล้วก็จืนตั๊กแตนไปตามหลัง ก่อนอื่นที่จะจืนหัวสิไคร้ใบขี้หูดเราจะต้องจืนหัวสิไคร้ก่อน พอให้มันเหลืองนิดนึงแล้วก็นำด้วยหัวกระเทียมลงไป หลังจากนั้นตามด้วยใบขี้หูด แล้วก็ทอดไป คนไปจนกว่ามันจะ อ่ากรอบดีแล้วก็เอาออกมาใส่ อ่าเอาออกมาปะไว้ ใส่จาน แล้วหลังจากนั้นก็ทอด อ่าตั๊กแตนไปตามหลัง การทอดตั๊กแตนต้องปะให้น้ำมันร้อนๆแล้วจึงเอาตั๊กแตนลง หลังจากนั้นก็คนไป จนกว่าเสียงมันดังสวาดสวาดนั้นจะมิดไปนะ มันดังแลบๆๆๆค่อยๆ แสดงว่ามันใกล้กรอบแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะปะมันไว้ประมาณ อ่า หนึ่งนาทีหรือสองนาที แล้วก็ออกมาใส่จาน เทด้วยคะนอลงไป มักส่ำใดรสชาติมันส่ำใดก็เทไปส่ำนั้นบ่ต้องใส่เกลือแป้งนัวหยังเลย แล้วก็คนเข้า ถือว่าเสร็จการจืน น่าแซ่บบ่นี่ กินได้บาดนี้ เจ้า สบ